นี่กูว่าแล้วอย่าให้กินแตงโมหลายนี่พากินพากินเป็นว่าแตงโมกิน
สวัสดีค่ะพบกับเราช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ
มันยังสร้างมันเนาะเดี๋ยวเข้ากับวงการ มันจะแก้หนาหาว่าเคยบอกว่า
น้องโอปอลกินต้นสับปะรดกับคุณแม่นะคะ กับแม่เพลินนะคะ อันนี้คือคอกที่เราเสริมคอกให้นะคะ เสริมคอกให้ เพราะว่า กลัวน้องจะ หลุดออกมานะคะ
โอ้ยกินไปเป็นไรดอกค่ะ พัทยาก็มีแล้วครับคือพัทยาเลย ยาไปหน่อยก็ได้กินหรอวะ
เดี๋ยวจะลองให้โอปอกินหญ้าดูนะคะ นี่ค่ะหญ้าเกี่ยวมาใหม่ๆ ฝนตกนะคะ หญ้าก็เลยขึ้นสวย เดี๋ยวจะเอาหญ้าให้น้องโอปอกินดูนะคะ ปอ ปอ ปอ
วางลงเลยว่ากัน
น้องโอปอเพิ่งจะหัดกินหญ้านะคะ เอ้ย มันกินหรือมันเล่นนั่น ก็จะเสริมให้สูงกว่าเดิมนะคะ คอกของเรา
เห็นว่ามูซ่าก็ใส่ระเบกบริการหนัก
มีเด็กแอบนอนนะคะ แอบหลับ น้องไข่มุกนะคะ
ๆก็มันเมื่อยเราเด็ดกระห้อนเว้ย
อะไรละปอลูก ฮะ แม่ แม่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 
ลงพ่อ ไปลงหลา
แม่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  จะวิ่งตามนะคะ จะวิ่งตาม น้องอยากเล่นนะคะ อยากพา เอ้ย เสียงดังปอเสียงดัง มากินหญ้าเร็ว มากินหญ้าเร็ว นี่หญ้าหนูอยู่นี่ โอ้โห
ไอ้ตัวลงมา
เทสับปะรดเลยนะคะ <laughs> ดู เดี๋ยวยังมีความสามารถปีนได้อยู่เนาะ
ไม่เยี่ยม
เออ โอปอ นี่นะคะ กองสับปะรดกองเบิ่มเทิมเลยนะคะ ให้แม่ไพลินได้กินให้อิ่มหนำสำราญนะคะ เพื่อที่จะผลิตน้ำนมให้น้องโอปอนะคะ จะพาดูเด็ก แอบหลับนะคะ น้องไข่มุกนะคะ น้องไข่มุกนอนนะคะ ไข่มุกนอนหลับอยู่ น้องไข่มุกหลับปุ๋ยเลยนะคะ ส่วนคุณแม่มรกตนะคะ แม่พังมรกตก็ ยืนเฝ้าลูกนะคะ ยืนเฝ้าลูกน้อย น้องช้างหลับน่ารักมากเลยนะคะ ปอเสียงดังลูกปอเสียงดัง โอปอ โอปอมันเสียงดังลูกเตะทำไมโอ๊ย โวยวายทำไม ไปเลย ไปโน่น ไปกินหญ้าไป แน่ ไม่ได้เล่นด้วยนะเดี๋ยว เน่ไปนู่น อุ๊ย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 เอา ว้าย นี่ ไปหาแม่ ไป จ้องแต่จะมาเล่นกับแม่ควานนะคะ มาอีกมาอีกมาอีก ก็นั่น นี่นะคะข้อเขาก็ จะให้สูงกว่าตัวน้องนะคะ เพราะว่า วันนั้นน้องใจจริงนะคะปีนคอกหลุดออกจากคอกนะคะ ดีนะคะโซ่ขาด ถ้าไม่ขาดก็ห้อยตรงเตงอยู่กับคอกนั่นแหละค่ะ นี่ก็กันไว้นะคะ ป้องกันไว้ กลัวน้องหลุดออกมานะคะตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะเหลือประตูนะคะยังไม่ได้ออกเพิ่มนะคะ วันนั้นทำจนดึกเลยค่ะ ป้องกันไม่ให้น้องโอปอหลุดออกจากคอกนะคะ อันตราย ถ้าหลุดมานี่โอ้ยแม่ไพลินโวยวายแน่เลย นะคะ นั่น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  หาเพื่อนเล่น มีการแอบมองมีการแอบมอง มีการแอบมอง อะไรละปอ อะไรลูก เอากินหญ้าแล้วกินหญ้าก่อน ไม่กินนะคะเล่น เล่นนะคะหาเพื่อนเล่น <laughs> หนูหาเพื่อนเล่นนะคะน้องโอปอจะอ้วน นะคะไปกวนแม่แล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ นอนละ <laughs> นอนทับที่นอนแม่แล้วย่าแม่